ສະບາຍດີເດີ້ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຈະມາແຈ້ງງານເປັນພີ່ລ້ຽງນ້ອງ ກໍຄືຕ້ອງການດ່ວນເນາະ ກໍຄືໜ້າງານທີໜຶ່ງຈະຢູ່ທີ່ພະລາມສອງ ເປັນແມ່ບ້ານພີ່ລ້ຽງ ຄ່າຈ້າງນາຍຈ້າງໃຫ້ หมื่นสาม ถึง หมื่นสี่ เนาะ มีวันหยุดให้สี่มื้อต่อเดือน บ่หยุดแม่นได้ โอ ที ที่บ้านนายจ้างเพิ่นจะมีกันอยู่สี่คน มีน้องสองคนเนาะ อายุหกปีแล้วก็แปดปี อันนี้ดูแลเฉพาะตอนเช้าที่น้องจะไปโรงเรียน เตรียมของแล้วก็จัดกระเป๋าให้น้องไปโรงเรียนเนาะ ส่วนหน้างานที่สองก็จะเป็นแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องคือกัน อันนี้ค่าจ้างก็ใบเท่า สิบสามถึงสิบห้าใบเนาะ ก็คือกินอยู่กับนายจ้าง มีนายจ้างอยู่สามคนอยู่บางพลี มีวันหยุดให้สี่มื้อคือกันเนาะ ถ้าบ่หยุดก็จะได้ โอ ที อันนี้เฮ็ดหน้าที่เบิ่งน้องหนึ่งคนอายุหนึ่งปีห้าเดือน ดูแลทุกอย่างในส่วนของน้อง ในสองงานนี้ก็คือต้องการด่วนเนาะ ถ้าผู้ใดที่สนใจเป็นพี่เลี้ยงน้อง เข้ามาสมัครได้เด้อ อยู่จรัญแปดสิบสองทับหนึ่ง หรือผู้ใดที่ย้านมาบ่ถูกก็อย่าลืมโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 เด้อ เปิดให้บริการทุกมื้อตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งฮอด หกโมงครึ่งเด้อ.